หายหน้าหายตากันไปทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับของพี่หมื่นพากันคิดถึงกันไปเป็นแถวๆเลยล่ะค่ะสำหรับพี่โป๊ป ธนวรรธน์ที่ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีผลงานทางหน้าจอให้เราได้เห็น แต่อีกหนึ่งบทบาทสุดสำคัญ อย่าง ซี อี โอ สุดหล่อภายใต้แบรนด์ ซาโนพลัส ก็ปังปังปังตลอดเลยนะคะ เคลื่อนไหวทีก็ทำเอาสะเทือนเลื่อนลั่นกันเลยล่ะค่ะล่าสุดก็ทำเอาต่อมเอ็กของ เอฟ ซี ที่รอคอยผลงานใหม่ของพี่โป๊ปทำงานกันอีกแล้ว เมื่อคุณพี่ได้โพสต์เฟซบุ๊กพร้อมกับเขียนแคปชั่นคำว่า New Voice Coming Soon สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกับติด แฮชแท็ก บี อี ซี Music ค่ะ เคลื่อนไหวแบบนี้แฟนๆลุ้นกันตัวโก่งแล้วนะคะ ว่าผลงานใหม่ของคุณพี่กำลังจะมาหรือเปล่า นานทีปีหน พี่โป๊ปจะโพสต์อะไรสักอย่าง แสดงว่าต้องมีเรื่องเอ๊ะแน่นอนเลยล่ะค่ะ เอฟ ซี ต้องรอลุ้นกันแล้วนะ